วันนี้ประเทศไทยกำลังเผชิญภาวะ วิกฤตที่สำคัญ ครั้งใหญ่นะครับ นั่นก็คือเรื่องของโคโรนาไวรัส หรือที่พวกเรารู้จักกันดีในภาษาของ สาธารณสุขว่า โควิด สิบเก้า ซึ่งผมอาจจะใช้คำว่าโควิด สิบเก้า ก็ได้นะครับ เรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่จะเกิดขึ้นเฉพาะบ้านเรา เมื่อเช้านี้เองผมมีโอกาส คุยกับคนนิวยอร์กนะครับ เรื่องที่เขาเกิดขึ้นในมหานครนิวยอร์กในขณะนี้ โกลาหลมาก ทั้งในส่วนของ ยังไม่รู้ว่าโรคนี้คืออะไร ผู้คนเริ่มตระหนกทั่วมหานครนิวยอร์ก และที่สำคัญก็คือ ไม่มีหน้ากาก ไม่มีเจลล้างมือ หนักกว่าเราอีกนะครับ และที่สำคัญก็คือ สมาชิก สภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกาสามคน ติด โควิด สิบเก้า คุยกันนานนะครับคุยกันยาวมาก แล้วเขาก็บอกว่า คุณปกรณ์ทำไมประเทศคุณ ถึงจัดการเรื่องนี้ได้ดีเหลือเกิน ผมก็เล่าให้เขาฟังนะครับว่าที่ดีก็เพราะว่า งานสาธารณสุขบ้านเรานั้นเนี่ย ลงลึกถึงชุมชน ตั้งแต่สถานีอนามัย โรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลทั่วไปโรงพยาบาลศูนย์ และเรื่องการบริหารงานด้านสาธารณสุขนั้นเนี่ย ไม่มีเรื่องการแทรกแซงในทางการเมือง ปัญหาในบ้านเราก็อาจจะไปเกิดขึ้นคล้ายๆกับที่อื่นอยู่เช่นกันนะครับ นั่นก็คือความวิตกกังวลว่า รัฐบาลจะเอาไม่อยู่ในเรื่องนี้ แต่ผมเรียนต่อทุกท่านนะครับว่า เราผ่านประสบการณ์เรื่องของโรคภัยต่างๆเนี่ยมาหลายรอบทีเดียวนะครับ สมัยผมเด็กๆนั้นเนี่ยอหิวาตกโรค วัณโรคนะครับแล้วก็มาลาเรีย พอเราโตขึ้นเราก็จะเห็นว่า โรคเหล่านั้นหายไป แต่ปัจจุบันนี้พอมาเจอโรคซาร์ประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งในโลกนะครับที่รับมือกับเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดี โควิดนั้นเนี่ยเรามีเคสที่เกิดขึ้นประมาณสักห้าสิบสามเคส แล้วก็กลับบ้านไปแล้วเนี่ยนะครับ มากกว่าสามสิบสาม เคสนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้อง ป้องกันตนเองตามคำแนะนำของกรมควบคุมโรค ขณะนี้กรมควบคุมโรคเนี่ยออกอินโฟกราฟิกหลายเรื่องที่พวกเราจำเป็นที่จะต้อง ดูสิ่งเหล่านี้ ที่สำคัญที่สุดก็คือ อย่าหูเบานะครับ เพราะว่าเรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นนั้นเนี่ย ผมเชื่อมั่นว่า หน่วยงานของสาธารณสุขหน่วยงานของรัฐบาล และอยากจะเรียกร้องก็คือประชาชนอย่างพวกเราต้องช่วยเหลือกันไม่ใช่คอยถล่มรัฐบาล หรือแม้แต่ฝ่ายค้านก็ตามนะครับ ทำอย่างไรที่พวกเราจะช่วยสิ่งเหล่านี้ ภาคเอกชนต้องออกมานะครับแล้วก็มาจับมือกัน รวมตัวกันช่วยเหลือกันตั้งแต่ระดับชุมชนมาจนถึงระดับจังหวัด แล้วจากจังหวัดเนี่ย มาอยู่ในประเทศ ภาวะวิกฤตอย่างนี้ หูหนักนะครับ เหมือนอย่างที่ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร คุณชวนหลีกภัยได้พูดว่า รับฟังข่าวอะไรแล้วเนี่ยให้กรองกันซะก่อน เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยท้ายที่สุดเนี่ย เราไม่มีเรือที่จะเดินไปข้างหน้านะครับวันนี้ทุกคนต้องพายเรือร่วมกัน อย่า เจาะเรือนะครับ การเจาะเรือก็คือทำให้รัฐนาวาของประเทศนี้ล่มจมลงผมเชื่อว่าคนไทยรับมือกับสิ่งเหล่านี้ได้ครับ